เออสบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ
แล้วกี่เจ้าเนี่ยกูได้คุณแป้งหมู
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีสวัสดี FC สุขุทุกคน
เตรียมพาสปอร์ตไปเบิดทุกคนน่ะบ่ ไปแจ้ห้องเด้
เฮาสิไปอันนั้นเลยซะบ่ เฮาบ่ได้กลับมาห้องบ่
สิกลับมาเฮ็ดหยังล่ะ
อีสาน
ใช่ใช่หอยแม่
มู่แล้วของกูก่อน
ถ่ายแล้วปะเนี่ย
อืม
สบายดีด้วยพี่น้อง
ถ่ายในบัตรหนึ่ง
เอากู ท่านถ่ายก็มาถ่าย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
อืม
กูก็ถ่ายแล้ว
อีตัวให้กูสบาย
แป๊บนึง
แท็กซี่มาเดินตลาด
สบายดีเด้อพี่น้อง ตอนนี้ ทีมงานพากันมาเดินตลาดเนาะมีพี่ อิงแล้วก็พี่สุ พามาเดินตลาด ตลาดเซ็นทรัลเวิลด์ เฮ้ยบ่แม่น ตลาดหยังเกาะ
อาหารทะเลนะครับ แซ่บ อ๋อพี่น้องเด้
ตลาดหยังเกาะ
ตลาด โวตลาดโวมาร์เก็ตโวมาร์เก็ต
อ๋อตลาดเวิลด์มาร์เก็ตพี่น้อง มาดูกันว่าเราจะได้ซื้ออะไร อะไรมึงกุ้งเป็น
เอาแม่เอาแนวไหนน้อย
เอากุ้งใช่ไหม โล250 บาท280 300เอาไปเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลาเฮา
เอากุ้งอันนั้นที่กุ้งขาวบ่
เอาโลหนึ่งนะ
ไปไหนจ๊ะ
โล 250
ยากครับ
เอากุ้งแบบนี้ค่ะ เอาหลายๆไซส์ไหม กุ้งที่เอาไปแช่น้ำปลา มันจะเป็นกุ้งที่เอาไปแช่น้ำปลาเป็นกุ้งแบบไหนอ่ะ กุ้งแบบนั้นปะ
กุ้งขาว
อ๋อทำเป็นกันน้อยจับอันเลย
ตัวนี้เอาไปปิ้งใช่ไหม
อันนี้ไปปิ้ง
อันนี้ย่าง
อันนี้เอามา3 โล
3 โล
ย่าง อ๋อเป็นแบบนี้เลยเนาะ
มันไม่เคยเห็นมา
ว่านี่เฮ็ดจัง จะจับนี่ เขาไม่ให้จับเหรอ พี่น้องตลาดเวิลด์มาร์เก็ต ป๊อดใหญ่ดิ กุ้งหมกหลายๆเนาะ <laughs>
เป็นยังไงเนี่ย
เออ อ๋อไม่
ยังว่างว่างว่าง
ดีดมันยากเลย
สาหร่ายบ่ บอ
ทำกุ้งแช่น้ำปลาเป็นบ่ กุ้งแช่น้ำปลา
250 กับประมาณ100,000โอ้ถืออีดีไดมึงเนี่ยกุ้งสดๆได้
แน่นอน
เท่าไหร่
แสนกว่าเอง250พอซื้อ
โลนึง
เออ
อ๋อเหรอ
เวลาเราได้แต่แบบ กุ้งมันบ่สดแต่
มันคือตอนนี้เนี่ย
ว่าไหนวะนี่
วันนี้ต้องขอบคุณ พี่ อิงแล้วก็พี่ซุปเด้อพามาตลาดพี่น้อง มาซื้อของซื้ออาหารไปทำกินที่บ้าน รับได้บ่อ่ะ ไปนี่ไปนี่ กุ้งเผา พี่สุกได้ทักนี่โอ้ <laughs> พาทีมงานมาเดินตลาด
เอาปลาหมึกไหม ไม่เอาแต่กุ้งอย่างเดียว ข้าวกุ้งเดี๋ยวเราซื้อเพิ่ม เอาหมูไหม เอาหมูด้วยไหม ชอบกินหมูเหรอ
พี่น้อง เป็นตลาดที่แบบใหญ่แฮงเนาะ สวยงามเลยดิ สะอาดสะอ้างเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะพี่น้องเอ้ย ของขายเยอะมาก ไป อะไร เรายังขาดน้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่ ที่เป็นว่าในตลาดนี่มีแต่คนบ้านเดียวกันใช่ปะ มีแต่คนลาวเนาะเขาจะมาเห็นงานอยู่นี่ เลยโอ้สบายดี มีคนทัก นะ เลย พี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่เห็นอัน FC ทัก FC คนลาวเนี่ยพี่น้องเขาจะมาเฮ็ดเวียกอยู่นี่เนาะอยู่ตลาดนี่เนาะ เพิ่นทักโอ้ยว่าน้อย คนลาวมาเฮ็ดเวียกอยู่นี่หลายเลยพี่น้อง ทุกคนบ้าน บางเทื่อก็อยู่จำปาสัก อยู่ปากเซก็มี
พี่อิงเขาไปไหน
ปา ได้ของเยอะมาก พี่น้องเลย ทีแรกอัน พี่อิงกับพี่สุกเพิ่น สินัดไปกินหมูกระทะ ตอนเย็นเนาะหรือว่าตอนแลงพี่น้อง ก็พาทีมงานไปเลี้ยงหมูกระทะ แต่ว่าเวลา ไม่พอ
เราก็ทำหมูกระทะ
แบบ ตอนเย็นหั้นบ่าวน้อยกับทีมงานก็ พาเพิ่นสิพาไปไอคอนสยาม ก็เลยบ่ว่างก็เลยเอาเป็นตอนเช้าซะ พี่เพิ่นก็ว่า
ตลาดโว
มาซื้ออาหารไปทำกินอยู่บ้านดีกว่า
ตลาดโวมา
เนาะ พี่สุขทั้งสวยทั้งใจดีเนาะพี่น้องเอ๊ย เอาน้ำจิ้ม
ไหมน้ำจิ้มแบบนี้ ชอบไหมแบบนี้ ถ้าไม่เอาจะไปเอาซีฟู้ด
แบบนั้นน่ะ
เอาแบบนี้ก็ได้ครับพี่
เอาแบบนี้เนาะ
ใช่ครับ
หมดหลายพันพี่น้องเอ้ย แต่อาหารทะเลก็เบิดหลาย
พอแล้วมั้ง
แล้วจะมา
เห็นอันนั้น FC เขาเจ้าทัก อยู่คนลาว
ไป
เขาเจ้าเฮ็ดงาน ขายอันของป่า
ของป่า
อยู่ในนี้
แม่สา ใช่ตัวจะว่านำหา
อา
อ๋อ
อยู่เมืองโพนทอง
อ๋ออยู่เมืองพนทอง
ไปพอแล้วบอกโอ้พี่เพิ่นว่า
บอกพี่นะพอแล้ว
<laughs>
เบอร์หนึ่งเท่าไหร่ เท่าไหร่อ่ะเบอร์หนึ่ง
อิหยังน่ะ
ใช่
ไข่
ผักอะไรไม่รู้นะ
อืม ก็คือพี่อิงกับพี่ สุขเพิ่น มีเวลาว่างเนาะว่างตลอดเนาะ เพิ่นก็เลยอยากหาโอกาสพาทีมงาน ไปเลี้ยงข้าวเนาะไปเลี้ยงหมูกระทะ
ก๋วยเตี๋ยว
เพราะว่า เวียกเพิ่นน่ะ เพิ่น ให้ลูกน้องเฮ็ดให้
อยากจะเดินถ่ายไหม
ไม่น่าใช่
ฮะ
อยากจะเดินถ่ายเอาคลิปไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ พี่น้อง เราก็ไล่ของมาแล้ว
ย่างว่าสุดเนี่ย ตลาดมันหลาย
ตลาดใหญ่หลายนะครับ
ตลาดมันไงมันเนี่ยเป็นโซน
อืม
เหลือพักข้างหลังอีกผลไม้อีก
<laughs>
อ่ะของสดตัวนี้ก็ได้
โอเค ซื้อหลายหลายนี่กินบ่เบิด
เมียนได้บ่ครับพี่
นี่ซื้อหลายขนาด
เอาไว้ข้างอันนั้นก็ได้
ย่างอีกบ่
สิไปย่าง
เลาะไอ้สุดก่อนหรือยังไง
เออว่าให้อย่างแบบ
เออไปย่างไปหาดอันนั้นหน่อยหนึ่งเดี๋ยวสิไปถ่ายคลิป
อันนี้เอาของมาโหลดซื้อๆย่านมันหนักนะ
อันนี้ไข่
แล้วใครย่างไว้บอกก่อนก็ได้แต่เวลามากเขาจะยกของ
เออเอา แต่มันแตก
เออมันจะมาหนักถ้าจะย่างต่อมันจะมาหนัก
<laughs> ครับพี่
ไป
ไปพาไปย่างในวันหนึ่ง
ไป ไป ย่างบ่อนใดล่ะ
ย่างเข้าไปนี่ ใส่นอนรับไฟอันนั้น เดินตลาดวอลมาร์เก็ต
โอ้เขาเรียกปลาอะไรหน่อย
ใช่
นี่ไง
เออเอาว่าพี่ไปปิ้ง <laughs> ว่า
ได้
โดย คนลาว
เปิดแมสมั้งอ่ะ
<laughs>
โอ้เคยเห็นเคยเห็น
ชื่ออยู่เหรอ
จะมาจากไหนนี่
มาเด่น โดย
โอ้
อ้ายกับคนลาวบ่
คนดาวคนดาว
โอ
คนแข็งจำปาสักนี่แหละ
้ จะมาซักเนาะ
เมืองมันท่อ
โอ้คนลาวมาเห็นเวียกอยู่ที่ลายเนาะ
ไปเห็นเจ้าไปเบิ่งเจ้าในคลิปอยู่
ว่า <laughs> ลง YouTube
จะไหนมาเล่นซื่อๆนี่บ่
โดย มา เด่น FC เพิ่น จองห้องให้
มาได้จักมือแล้ว
สองมื้อนะ
มือได้สิครับ
คนลาวหลายเนาะอยู่นี่เนาะ
หลายหลายในตลาดมี แต่คนลาวแบบ
มีแต่คนลาวเนาะ
ทุกห้านนะ
ทุกหาดเลย
<laughs> ทุกห้านมีเบิดหรอตลาด
มื้อนี้หาดเพิ่นขายอันนั้น ปลาพี่น้อง
กิโลละ300ครับ
เดี๋ยวน้องไปกันเด้อ
โดย
โดย <laughs> โอ้ย FC คือกันวะนี่ มีแต่คนลาวพี่น้องเอ้ย ดีใจไง มากรุงเทพบ่มีแต่ คนรู้จักนั่นน่ะ FC คนลาวน่าฮักแรงพี่น้องเอ้ยมาเฮ็ดเวียกอยู่นี่ เอ้า พี่น้อง ป๊อดบ่บี้ บ่เกี่ยว <laughs> มีแต่วัยรุ่นอันคนลาวเนาะพี่น้องเขาเจ้าว่า
ได้แต่พี่ ใส่
นี่ย่างเขตตัวนี้ ก็ย่างไปเลยมันสิมีอัน
ไปพุ่นเหรอ พุ่น
ไปทางนี้เออเป็น มีแต่วัยรุ่นลาวเขาเจ้ามาเฮ็ดเวียกอยู่นี่นะพี่น้อง คือว่าแหละบ้านบ่าวน้อยวัยรุ่นหนุ่มสาวเขาเจ้าจะมา
มันจะย่างไปทางไหน
ไปทางนี้แล้วก็กลับไปรถเลยนี่นะ
ทางนี้ย่างครับ
โซนขนมหวานบ่ครับ อ๋อ คือว่าคืออ้ายเว้ามีแต่คนลาวเนาะเขาเจ้ามา
แม่
มาเฮ็ดเวียกอยู่นี่เนาะ
นั่นอยู่ไง
อ๋อ เพิ่นทักเลยนะคันคนลาวเขาเจ้าจักอยู่แล้ว
หางานอย่างแม่งซีเนี่ยเป็นงาน
อ๋อ ไปย่างโซนนี้อีกจักหน่อยแล้วก็กลับ
ไปใส่
อีกหน่อยหนึ่ง ย่างไปรถหั้นแหละ รถอยู่ไสเนาะ <laughs> อ๋อ ว่าโซนสัตว์ป่าจักอยู่ไส บ่าวสิเจอ จั่งย้าย ปะ บ่กินบ่แซลมอน บ่กินบ่แซลมอน <laughs> รถอยู่พี้ ไปเอิ้นบักสุกแหน่พอแหละ พอแหละ
ก็ได้
เออ เราก็บ่รู้จัก สิอธิบายเนี่ยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าก็ไม่ค่อยรู้ เรื่องในตลาดเท่าไร ก็มาเดินเลาะแบบนี้แหละ แต่ก็ดีใจพี่น้องที่เห็นอัน FC คนลาวเนาะ ที่เพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่เพิ่นทักอะนะ คือว่าคนลาวเราอยู่เมืองกรุงนี่แฮ่งหลายพี่น้อง เพิ่นมาก็ทักเลย
ไม่ทำแล้วครับไม่ทำนะ
โอ้ยอยากกินปลาเค็งไม่ถูก
เอาไหม <laughs>
อยากกินปลา
นี่เหรอเมืองกรุง ไปพี่น้อง เดี๋ยวเราก็สิเดินตลาดเพียงเท่านี้แหละเนาะ กลับไปบ้านพี่อิงกับพี่ซุกเนาะ ไปทำอาหารที่บ้าน
เอา ของลงข้างล่างก็ได้
โอเคเอาตีข้อ
โอ้ไป
ที่สุดมันมาก
ตอนไปอยู่ซุปของหวานอยู่ ข้างหน้า ข้างหลังก็เป็นผัก ข้างหลังเป็นผักเจ้าข้างหน้าเป็นของหวาน
โอ้ยางจนเบิดมือก็บ่ ทั่ว
กูต้องเก่งนะ
แม่
ถ่ายบ่เก่งนะ รั่วเติบนะ
คักเนาะ
ป้าของหมดหลายๆมัน
ไม่ดุนเล่าจักจะว่าทุกคนนอนหน่อย
ฮะ
จักทำอะไรดุดนะ
อันนี้หลุม
เขาก็เคยเบิ่งคลิปเขา
เพราะว่าอยู่นี่ก็สิมีแต่คนลาวเฮ็ดงาน
แต่ว่าเนี่ยเขาเนี่ยสิดูสิเขาสิว่าเป็นคนลาวนะเขาเนี่ยมาได้
เขาก็สิเคยเห็นละมั้งในคลิปนี้หยัง
คนลาวแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่
คนลาวเขาก็จักจริง
เอ้พี่อิงมาแล้วเออพี่สุกหยุดไปแล้ว
นี่จะไม่ดูเล่าเล่านะตามเรื่อง
นอทำบ่กู
เราลองสวย
มาครบหมดแล้วค่ะ
ครบแล้ว
โอ้ยบ่ครบก็เอาไว้นี่ครับ
เราจะกลับยังไง เออลองเฮ็ดคอนเทนต์ที่เมียไปนี่ปะ
ว่าฟรีหายวัดมืออ่ะวะ
เอาคือบ่มา
เอาละแม่
เอาไปก่อน
เอามาปล่อยไว้ตลาดใช่ไหม
จักกลางเมื่ออยู่
ไป
ยามมาแลงยังเป็นยามมาแลงยังเป็นตะมาตลาดนี่
ไปไว้ตลาด
ใช่
ยำไปแรงวะครับ
ศุก
เอาเขาเปิดซะจักชั่วโมงเท่าไหร่ครับ
ร์เสาร์อาทิตย์อ๋อตลาดนี่เปิดตั้งแต่เที่ยงคืนเลย
อ๋อ
เที่ยงคืนจน4 ทุ่มมั้ง3-4 ทุ่ม
ใช่แต่
แต่ว่าตอนสิมีตลาดแลงอยู่ฝั่งพุ่น
อ๋อ
ครับ
แล้วเขาเจ้าสิได้พักว่าจะเผื่อเขาเจ้าขาย
เขาสิ อ๋อมันคนละทีม
โอ้
อันนั้นสิเป็นแบบว่า
คนละค้า
ของกินกระจุก
ตลาดของ
กัน
กระจิก
แบบ
โอ้เบื้องนั้นก็แม่นอีกอันหนึ่งแม่น
ของกินเล่นอ่ะ
แนะนำของคนยางของโล่งๆนั่นน่ะที่มีหลอดไฟนั่น้ยามมาแลงเพิ่นสิเปลี่ยนเป็นดนตรีมีดนตรีสด
บ่ครับ โอ
มีร้านเบียร์มีพวก้
โอ
อันนี้นะ
แต่ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ
เป็นตามานั่งหลินเนาะ
แต่เฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์งานพวกมานั่งกินเบียร์
โอ้ย
สิม่วน
กินหยังสิเพราะว่ามันสิเปลี่ยน
ครับ
ทันทีเลยกับข้าวไปแต่กินมันกับข้าวดอกของกินเล่น คล้ายๆกับ แหล่งท่องเที่ยวใช่ไหม
ครับ
อืม
อันนี้ก็อยู่
เดี๋ยวมาพักผ่อนเนาะ
เขตบางแคเนาะ
ยามแลง
อันนี้เป็นเขตบางแคเฮ้ยเขตทวีวัฒนาดิ
ครับเนาะ
ตรงนี้ทวีวัฒนาของเราต้องบางแค
บางนี้ทวีวัฒนา
ตรงนั้นเนาะ
บางแคบางแคเคยจะไปพุ่นอีก
ตลาดใหญ่
อ๋อแต่ก็
ตลาดใหญ่เนาะ
เนี่ยมาแรกก็จะเป็นตลาดนัด
ขี่รถแป๊บเดียวก็ฮอดเนาะครับเนาะ
โอ้เบื้องนี้อิหยังคะนี่
บ่ไกล
บ่ไกลเนาะ
ของศูนย์อาหาร
อันนี้เป็นศูนย์อาหารคนนั่งกิน เนี่ยพวกนั่งกินอยู่นี่
อืม เบื้องนั้นสิเป็นของสด
สิเป็นของใส่ของสดเป็นผักเลี่ยงกันไปเรื่อยๆจน
ได้ซื้อตลาดเพิ่น
ฟิตเนส ทัดไปเนี่ยติดกันเป็นสนามหลวงสอง
อืม
สนามหลวงสองก็ขายแหล่งขายต้นไม้ใหญ่ของประเทศไทย
ครับ
ขายผักขายหมา ขายสัตว์นะ
ขายหมา
ขายหมาขายนกขายปลา
ขายมาครับขาย
โอ้เขาซื้อหมาข้ามไป
ขายสัตว์เลี้ยงอ่ะ
พวกหมาน่ารักน่ารักสัตว์
ลาวแล้ว
อ๋อนึกว่าขายมาไปกิน
เลี้ยง พวกสัตว์น่ารักน่ารัก โตเป็นหมื่นเป็นแสนนะ
โอ้โ
แพงแน่เนาะ
กิน
แพง
ห
มาก็ได้ก็เฮงค่ะ
สกลนครกินมาครับว่ะ
สกลนคร
แต่คนเวียดที่เข้ามา
แม่นบ่ อย่างว่าตัวเขาเขาเจ้าเว้าหยอกกันหั้นนะข้อยเห็นใน
สกลนครกินแต่ว่าคู่มือว่าใครมีแล้วเพราะว่า
TikTok เขาเจ้าเว้าหยอก
มีอีหลี
ข้อยก็เห็นใน TikTok หั้นเนาะข้อย
กินอีหลี แม่นลอยกระทงเขาก็สิติดไฟหมดเลยแถวนี้
มีของมาขายเนาะ
มีของขาย
อืม
แม่ป้าเนาะไหนตอนนี้เราต้องใช้เรา
เอาละพี่น้อง เจอกัน EP ใหม่ วันนี้ก็
ม่วนบ่ซะติ
เมื่อวาน
พี่อิงพี่สุข
มีแต่แปลกตาแปลกใจเนาะ
พามาเดินตลาด
มา
ซื้อของ โอ้โห
เคยเห็น
ได้กุ้งสดๆได้ปลาหมึก
ได้หลาย
อาหารหมักของทีมงานเลยนี่
อาหารทะเล
ของมักเลยอาหารทะเล
ของแพงพี่น้อง
อยู่บ้านเราเขาก็ได้
โลละเท่าไรอยู่นี่นะ
โลละ250 ตัวนั้น
อยู่นี่มัน อาหารทะเลมันหากินง่ายเนาะ
หากินง่ายเนาะครับเนาะ
เพราะว่ามันอยู่ติดกับมหาชัย ไปน้อยนึงกับทะเลเลยได้อยู่นี่
อ๋อ
อ้าวแม่นบ่ครับ
เพราะว่ามันติดสมุทรสาครสมุทรสาครคือปากอ่าวลงทะเล
อ๋อ
เพราะว่าอาหารทะเลเขาสิหลายอยู่นี่
จะกินอาหารทะเล
นี่เดซอยที่พักกันพักอยู่นี่
เดี๋ยวจับกุ้งสดกุ้งเต้นน้ำยานี่
เกษมสิริซอยสิริเกษม
ครับ
เดี๋ยวไปทำอาหารอยู่บ้านเพื่อนพี่น้อง
ก็มีห่อ
อยู่บ้าน
ถ้าให้มาเองนี่บ่จื้อดอกของ
พี่อิง เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
สิอธิบายเท่าใดก็ยังบ่จื้ออยู่ดอกคันสิว่าซอยนั้นซอยนี้
เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
แต่บอก
กว้างหลาย
พี่อิงกับ
พิกัดซื่อๆว่ามันอยู่แถวนี้
พี่ซุกทั้งสวยทั้งใจดีเนาะ
แม่นมื้อนี้ต้องขอบคุณพี่เพิ่นหลายๆเด้
ใจละลายเลย
อ ขอบคุณพี่สุกับพี่เองครับ
ใจดีมากๆมารับ มา
มารับฮอดห้องเลย
หอดห้อง
อันนี้เป็นหวาน